สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่ครับ ช่องสบายใจฟาร์มช่อง YouTube ขวัญใจไทยบ้านมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่พาน้องอยู่มาอยู่อ่าบ้าน กุดนาขามครับบ้านกุดนาขามตำบลเจริญศิลป์อำเภอเจริญศิลป์ครับจังหวัดสกลนคร เป็น ฟาร์มโคเนื้อต้นแบบว่าซั่น เพิ่นว่าป้าย ติดป้ายของ สำนักงาน ปศุสัตว์จังหวัดสกลนครพุ่นครับป้ายนี่ ถือว่า บ่ บ่ธรรมดาครับ คอกนี่ฟาร์มนี่ เนาะครับอ่าสิมีดีมี อิหยังจังใดเดี๋ยวสิพาไปเว้าไปคุยกับเจ้าของเพิ่นเด้อครับเด้อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่ครับ ช่องสบายใจฟาร์มช่อง YouTube ขวัญใจไทยบ้านมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่พาน้องอยู่มาอยู่อ่าบ้าน กุดนาขามครับบ้านกุดนาขามตำบลเจริญศิลป์อำเภอเจริญศิลป์ครับจังหวัดสกลนคร เป็น ฟาร์มโคเนื้อต้นแบบว่าซั่น เพิ่นว่าป้าย ติดป้ายของ สำนักงาน ปศุสัตว์จังหวัดสกลนครพุ่นครับป้ายนี่ ถือว่า บ่ บ่ธรรมดาครับ คอกนี่ฟาร์มนี่ เนาะครับอ่าสิมีดีมี อิหยังจังใดเดี๋ยวสิพาไปเว้าไปคุยกับเจ้าของเพิ่นเด้อครับเด้อ อ่ะเบิ่งแล้วก็จะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อ้าวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแต่นี่เนาะในหัวใหญ่มาหาอย่างน้อยนี่ครับ
สวัสดีครับ <laughs> เอารายงานตัวนะครับซื้อว่างไหนเนาะ
เออผมซื้อซื้อตายครับอยู่บ้านกุณขาม
ซื้อตาย
อยู่ ตำบลเจริญศิลป์เท่านี้ละตำบลเจริญศิลป์
ตำบลเจริญศิลป์อำเภอเจริญศิลป์
จังหวัดสกลนครเท่านี้ละ
ครับ
ผมก็เลี้ยงแต่พ่อตาแม่ผมมาสืบทอดมาเรื่อยๆครับ
อ่าเดี๋ยวให้ถามเนี่ย
เอาว่า
เลี้ยงมานี่ จื้อได้บ่จักปีแล้วเลี้ยงควายมานี่เลี้ยงงัวมานี่
ห้วย แต่เลี้ยงจริงจากมากับบอลสิบห้าปีครับ
แต่
แต่ว่าที่จำความได้ตกตารางก็คือถือขี่งัวทันทีนะครับ <laughs> แต่ก่อนสมัยโบราณเนาะ
อ่า อ่า
ไปผมจะให้เบิ้งของแปลก
ตะกี้ตะกี้ เพิ่นเลี้ยงอยู่น้ำคอกน้ำตารางใต้ตารางเนาะ
ปล่อยเลี้ยงครับ เลี้ยงจากในย่างไปที่ว่าการก็ประมาณห้ากิโลไปครับ
เออ
คู่มือคู่มือ
ตะกี้เขา เริ่มเริ่มเลี้ยงแรกๆเขาเลี้ยงงัวหยังก่อนเป็นงัวหยังงัวบ้านหรือว่างัวแบบใด
เป็นงัวบ้าน
งัวบ้านงัวไทยเขาเนาะ
เป็นงัวบ้านงัวไทยแล้วก็
อ่า
เอาผมเอาซาโรเล่มาผสม
อ่า
เขาว่าผมผีบ้า
อ่า
เพราะว่างัวพันธุ์เนี่ยบ่เคยมีเขาว่า
อ่าคู่มือนี่เขาเล่นงัวหยังเป็นหลัก
มีเบิดครับมีทั้ง
หรือว่ามีกูยัง
มีทั้งเล่ บามัน แล้วก็บามันลูกผสม ผสมระหว่าง เล่ แม่เป็นเล่พ่อบามันเลือดร้อย
อ่า เรือนร้อยก็มี
เลือดร้อยแต่ว่าลูกออกมามันก็เป็นเล่กระเทิน
อ่า
ให้เนื้อดี นี่ละพาเข้ากล้อง คือตัวนี้แม่เป็นเล่เดี๋ยวนี้ผมผสม ลูกของวินเชสเตอร์เขา
ตัวนี้ อยู่ในท้องมันบ่ผสมนะ
อยู่ในท้อง
อ่า
อีก วันที่สี่เดือนหน้าก็คลอดแล้วกำหนด
มันติเอ่อผผสมหยังก็ไว้
สมวินเชสเป็น สายเลือดของวินเชสเตอร์
วินเชสเตอร์
เก้าเก้าเก้าทับสาม
อ่าเป็นผสม
เป็นเป็น
หลอด
เป็นผสมหลอด
อ่า แม่เป็นเล่
แม่เป็นเล่ลูกออกมากับจังทะเบิง
พ่อ พ่อเป็นเป็นหยังเกาะ
พ่อเป็นบามัน
พ่อเป็นบามันแดง
บามันแดง
อ่า
เอาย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 า
สมหลอดใกล้สิคลอดแล้ว
ได้แล้วครับตัวนี้
อ่า
ใครว่าขี้ไล่ก็สร้าง
คือเขา ตอนนี้นี่ เขาบ่ได้เน้นอหยังบ่ได้เน้นงัวงาม
บ่ครับผมเน้น
อ่า
ต่อไปผมจะเรียนเนื้ออย่างเดียว
โอ
บ่บ่เกี่ยวกับนั่นละ
้
เพราะว่างองามมันมาซื้อมาหันเฮาพอข้ามาซื้อกะ อันเนื้อ
อ่า
สมมติว่าตัวนี้เนื้อจักร้อยกิโลนี่มันก็เอาคิดเป็นเป็นเงินออกมาเลยพอค้า
อ่า
คันว่าไผว่าสวยงามคือมื้อก็บ่มีนอกจากผู้ใจมักสิซื้ององามมาเลี้ยง
ครับคือตอนนี้เขา กะว่าเลี้ยงแล้วก็ให้ลูกให้หยังมันใหญ่เขาก็ขาย
มันใหญ่ ถ้าได้ตัวแม่งามๆเขาก็เฮ็ดไปเฮ็ดแม่พันธุ์ต่อไปถ้าได้บ่ดีเขาก็นิสัยบ่ดีเขาก็คัดออกคัดแยกออก
อืม นิสัยบ่ดีหรือว่าเป็นตัวผู้
แม่น
ได้น้ำหนักได้เนื้อเขาก็ขาย
ตัวผู้ ก็ยังตัวผู้ตัวนี้ก็ได้ปีห้าเดือนก็ขุน ขุนขาย
โอ้คือเดี๋ยวนี้
ขุนขายกิโลละร้อย
คือเดี๋ยวนี้เขามีเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบเอาลูก
เอาลูกได้ตัวแม่เฮ็ดแม่พันธุ์
ได้ ได้ตัวแม่เก็บไว้เฮ็ดแม่พันธุ์
อ่า
แล้วก็ตัวผู้นี่เอาเข้าขุน
ขุนขุนส่งตลาดขายกิโลละร้อย
อืม
ขุนสามเดือนขุนระยะสั้นนะสามเดือน
อ่า เขาสิใช้เวลาขุนอยู่ประมาณสามเดือนต่อตัวงัวอายุเท่าใดเขาจังเอาเข้าขุน
เบิ่งน้ำหนักก็ส่วนมากจะอยู่ว่างปีครึ่งหรือสองสองปี
ประ ประมาณปีครึ่งหาสองปีเขาก็แยกคอก
แม่น
ออกไป
แยกคอกเหน็บหูฉีดยาแล้วก็กินหัวอาหาร
แยก
กินฟางเขาฟางแห้ง
แยกคอกเหน็บหู แล้วก็ฉีดยา
ฉีดยาครับยาพยาธิยาบำรุงเหน็บหู
อ่า อ่า
แล้วก็กินหัวอาหาร
กินอาหารกระสอบอาหารสำเร็จรูปวันเถอะ
แมน แมน
อ่า
ครับ
เป็นอาหารของงัวขุน
พอได้อยู่ครับถ้าไปถ้ามีงัวผู้ถ้าแม่นเขาเลี้ยงอยู่คอกของเขาเองบ่โดนได้บ่ซื้อเขาเขาจะกำไรเขาสิหลาย
วันเถอะอ่า เป็นเป็นงัวเฮาเนาะงัวในคอกเฮาเฮาจับเฮาแยกออกไปขุนนี่สิกำไรหลาย
แมนเพราะว่าพอเขาบ่ได้ซื้อแต่เขาต้องเสียเวลาเลี้ยง
อ่า เสียเวลาเลี้ยง ก็บ่โดนบันไดตัวจักเดือนก็วางหันว่าพอขาย
ถ้านับจากมือออกมาก็ได้ปีครึ่ง
อ่า
เขาขุนอีกสามเดือนเป็นปีครึ่งกับสิบ บวกก็อีก
ปีครึ่งสิบสองบวกหกสิบแปดเดือน แล้วก็
ยี่สิบเดือน
บวกไปอีก
ยี่สิบเอ็ดเดือนพอดี
อ่ายี่สิบเอ็ดเดือนนี่คือ ปล่อย
คือปล่อยได้ประมาณห้าร้อยกิโลก็ปล่อยนะ
อ่าอันยามขายนี่ เฮาสั่งเป็นกิโลบ่ขึ้นตาชั่งเลย
ขึ้นตะสั่งครับ ขึ้นตะสั่งดิจิตอลเป็นกิโลออกมาเลย
โอ้แบบนี้มันก็
กิโลละร้อย
คล้ายๆว่า ชัวร์
แมน
เนาะเพราะว่าขึ้นตาชั่งต่างคนต่าง
งัวจะอ้วนไม่ได้ก็สร้างน้ำหนักบ่ได้ก็ขึ้นอยู่กับตาสั่ง
อ่า อ่า คือบ่ต้องมา ต่อมาลองมานั่นมานี่กันอีกเออตามน้ำหนักคือเฮาไปขายเขาวันเถอะเออ
แมน ก็พี่น้องสนใจก็เฮ็ดเบิ่งครับ
อ่างัวที่เฮางัวแม่พันธุ์ที่นำเฮานำเขามาเลี้ยงนี่ สิเน้นบ่ว่าเป็นแบบใดเป็นพันธุ์ใด
อ๋อเน้นครับอันนี้ก็มีส่วน
อ่า อ่า
ส่วนมากเขาจะเน้นเน้นบามันกับซาลูรี่
บามันกับโชโลอ่าชาโลเล่อ๋อซื้อแม่พันธุ์มานี่สีตกอยู่ประมาณตัวละเท่าใดต่อตัวต่อแม่พันธุ์ตัวหนึ่ง
ซาลูรี่ ส่วนมาก ส่วนมากผมซื้อประมาณจะสี่หมื่นลงมา
สี่หมื่นลงมา
สี่หมื่นลงมา
โอ้แสดงว่าบ่ได้เน้นแบบ
บ่
ราคาแพงๆเป็นแสนหกหมื่นเจ็ดหมื่นตัวนี้
บ่ บ่แมนบ่บ่ต้องว่า เครื่องดำเบิด
อ่า
โครงสร้างดีแต่สีขาวผมก็ยังมี
อืม บ่ต้องเน้นว่าโบดว่า
บ่ว่าแต่โครงสร้างดี
อ่าเฮาเหลียวเบิ่งมันเข้าตา
แข้งขาดีโหเด้อนิสัยเป็นไง
จำเป็นบ่ว่าจะต้องซื้อแม่ลูกอิหยังสิ
ก็ พอได้ก็เก็บครับ
อืมพอได้
พอได้ก็เก็บ
ก็ดี
พอได้ก็ดีพอพอได้ก็เอาแม่สาวเขาโครงสร้างสิอย่างไรจักหน่อย
ว่าซั่นเถาะอ่า อ่า เฮาก็เบิ่งล่ะบัดติ
บ่บ่จำเป็นต้องเน้นสีบ่จำเป็นต้องเน้นเครื่องเพราะว่าของบ่เป็น
บ่ได้เน้นงัวงาม
บ่เป็นงาม
เออเฮามาเน้นเป็นเนื้อขายอ่ะเริ่มตัวแรกเพิ่น
เอา เอาคือตัวนี้แม่เล่เนาะ
อ่าแม่เล่นี่
แม่เล่แม่เล่ตัวนี้คือผมบอกแล้วนี่ผมผสม จิมมี่โป้งเดียวจอด
โป่งเดียวติด
คือตัว คือตัวนี้เป็น ดีมาเตอร์
โอ้พอพันธุ์บีมาสเตอร์
เป็นเป็นงัวทนฮ้อนท่านก็ว่าแต่สิแม่นบ่แม่นเพราะผมก็ลองเบิ่ง
เป็น อ่างัวทั้งเฮานี่บ่ทัน นิยมบ่เถาะตัวนี้ตัวบีมาสเตอร์เนาะเพิ่ง
แม่นครับแต่ว่าก็เริ่มนิยมหลายแล้ว
เอ่อเริ่มมีมา
เริ่มนิยมหลายแล้ว
คล้ายๆคล้ายๆคือแองกัสคือหยังนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะอ่า
แม่น
ตัวแม่เป็นเล่ใส่พอบีมาสเตอร์
บีมาเตอร์เข้าไปเพราะมันก็เป็นสายเลือดทั้งงัวยุโรปคือกันแต่ว่าคนละสาย
อ่า อืม อ่า
ออกมาจะเป็นยังไงกับจังทารุ่นต่อไปครับ
ครั้งแรกแม่นบ่นี่ครั้งแรกแม่นบ่
ฮะเทื่อแรกครับ
อ่าลองเบิ่ง
หาโซสิได้ครับนี่ก็ได้
โอ้เท่าใดล่ะเขาเขาเจ้ามาสมให้ต่อเทื่อ
โอ้ยบ่แพงหรอกครับพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
อ่าลองเบิ่งเนาะเพราะว่าเป็นการเรียนรู้ของเขาพร้อม
แล้วก็ลองเบิ่ง ทำ ของไอ้ เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เขาเจ้า ประจำอำเภอนี่นะ
ปศุสัตว์ประจำอำเภอเขาเจ้ามาเฮ็ดให้ผสมให้
แมนแมน
ผสมใส่ยักเดือนแล้ว
ได้ ห้าเดือนหกเดือนแล้วได้หกได้หกเดือนแล้ว
ห้าเดือนหกเดือนท้องแน่ๆ
พูละหลัง หลังมกราปีหกห้าจังสิรู้จังสิรุ่นได้รุ่นทีนึง
อืม อ่า อ่ะเบิ่งตัวใดอีกใส่พอพันธุ์
ไปต่อไป
อยู่นี่เขาผสมเอ่อเน้นผสมหลอดหรือผสมตัว
เอาเบิร์ดครับเพราะว่าถ้าผสมหลอดไหลสำหรับผม ได้ สมมติว่าติดให้ลูกสองตัวติดหลอดนี่เทื่อที่สามผมก็จะเอาตัวผู้มาแทง เพื่อรักษามดลูกมัน
อืมเอา
แต่ว่าผู้อื่นกับความเชื่อกับผู้อื่นกันแล้วแต่อันนี้ผมก็บ่ฮู้อันนี้วิธีของผม
ครับ เป็น เทคนิคของเพิ่นเด้อครับเด้ออันนี้เด้อแล้วแต่
เป็นเทคนิคของเพิ่น
พี่น้องอ่าก็ฟังแล้วก็เอาไปพิจารณาเบิ่งครับว่า เหมาะสมกับงัวเฮาเป็นจังใด งัวเฮาโครงสร้างอยู่นี่ใส่พอนอกได้เบิดบ่ซ้ำนี่
ได้ได้เบิดครับ
ความสูงสิอยู่ประมาณแต่ละตัวสิอยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่ง
ประมาณร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบแล้วก็สามสิบบวกๆเนาะ
แมน
เบิ่งจาก ฟังทั้งนั้น
บ่เกินร้อยห้าสิบ
ครับคือบ่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบราคา ขนาดกลางๆพี่น้องบ่แม่นราคาอย่างแพงหลาย นะครับพี่น้อง สามารถซื้อมาเลี้ยงมาพัฒนาได้ครับ
เอาอันนี้เอาแม่เล่
อ่ะตัวนี้ แม่เลข
แม่เล่ตัวนี้ครับนี่
ตัวนี้
ที่ผมว่าเป็นเป็นเป็น ที่ผสมเนาะผมผสมวินเชสเตอร์เขาตัวนี้
อ่า
นี่แหละในท้องในท้องแม่เล่ตัวนี้
อ่า
เป็นวินเชสเตอร์
วินเชสเตอร์แมกนัมเป็นบามัน
เนี่ย บามันบามันแดง
ครับอ่าแม่เล่
ที่ออกมาจากฟาร์มใหญ่เขาจะบอกของหมอเอ็ดฟาร์ม
ครับ
แต่เขากล้องมาหมดละ
ตัวนี้ผู้น้อยบ่นี่
ถูน้อยเป็นเป็นลูกของตัวนี้คือกันครับนี่
อ่า โอ้เป็นลูกเพิ่นลูกลูกแรกหรือลูกที่ใดนี่ตัวนี้
ลูกตัวนี้ตัวที่ตัวที่ห้า
โอ้ตัวที่ห้าเลย
ในท้องตัวที่หก
ปาด
ตัวผู้ล้วนๆเนาะ
เออ คือให้ลูกดีใช่ปะ ผสม วินเชสเตอร์เนาะตัวนี้
วินเชสเตอร์แมกนัมตัวนี้ก็บ่แพงนะครับพันหนึ่งเกินอันนี้ก็ได้
อ่า อ่าผสมพันหนึ่งแม่เล่
แมรี่
ผสมบามันแดงนี่ครับเป็นวิธีการ อ่าผสม ของงัวอยู่คอกเพิ่นครับ
ตัวนี้เป็น
พ่อเพิ่นเป็นหยังตัวนี้
เป็นบามันแดง
พ่อเพิ่นเป็นบามันแดงผสมหลอดบ่หรือผสมตัว
บ่สมตัวแท้ครับตัวนี้
อ่าผสมตัวเนาะ
เป็นตัวแท้
อ่าเบิ่งลูกเบิ่งแม่เด้อครับเด้อพี่น้อง
ตัวนี้แปดเดือนครับ
แม่เป็น แม่เป็นบามันลูกแปดเดือน
ลูกแปดเดือน
โอ้ พี่น้องอะเบิ่งเอาเด้อเนื้อหนัง เนื้อหนังเพิ่นได้แม่เนาะแต่ว่าสีนี่ได้
สีได้พอ
พอ แปดเดือนสีสูงใหญ่อีกอยู่หรอกครับนี่ไปไกลอยู่
เป็นจะได้เงินอีกอยู่บ่ครับ
โอ้ย เฮ็ดจังไดมันสิบ่ได้ งัวเฮามีอยู่จักตัวครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้มีสิบครับ
สิบตัว
สิบตัวแล้วรุ่นรุ่นก็น้อยอยู่ในห้าตัว
โอ้รุ่น
แสดงว่าน้อยอยู่เดียวห้าตัวจนฮอดสงกรานต์
ท้อง ซุ้มอ่าท้องแล้วเนาะมานแล้วเนาะ
ตัวดำตัวนี้เป็นบามันตัวนั้นเป็นเป็น เค เอฟ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
โอ้ใส่ เค เอฟ ก็มีเด้อพี่น้องเด้อของพ่อเพิ่น พอพันธุ์ดังแห่งยุคคือกัน เค เอฟ ก็ได้ เท่าใดค่าผสม เค เอฟ
สองพันห้าครับ
สองพันห้าเนาะเออถ้ารุ่นเอาลูกเพิ่น
หารุ่นเอาลูก
ได้การอยู่ดอก
ติดแล้วครับร้อย
หยอกหยอกครับหยอกหยอก อาหารอยู่ในคอกในฟาร์มเฮานี่เฮาให้หยังเป็นหลักเนาะ
โอ้ หน้าฝนผมเล่นเน้นหญ้าครับ
เน้นยา
หญ้าสด ยามมื้อเช้าผมไปกินฟางก้อนหนึ่ง
ตอนเช้า
ตอนเช้าให้กินฟางก้อนหนึ่ง
จัก จักโมงเริ่มให้อาหารนี่
ว้ายห้าแล้วมือมือมันก็ได้ตีห้าคนแล้วครับ
อ่าแต่ตีห้า
ห้ามื้อนี้คาดกับสองโมงเช้าแล้วครับ
อ่าคือให้เฮา
ให้กินฟางก่อน
เฮาพร้อมตอนไหนก็ให้ตอนนั้นล่ะ
แม่นครับ
ให้ฟังตัวละก้อนบ่หรือจังได
บ่แม่นครับทั้งเบิดผมให้ว่าสิบตัวผมใส่อยู่ก้อนหนึ่ง
อ่ายายยายไป
เพราะว่าของผมก้อนมันใหญ่
อ่า
มันก็ได้หลายๆสินะ มอนโฆษณาครับอันนี้ก็ได้
กะว่า
บาดนี้กินฟางเบิดผมจะเอาหญ้าสดให้กิน ก็มีลูซี่เนี่ยห้านังมือก็ได้หญ้าอยู่นะเจ้าของ
หญ้าตัดเนาะหญ้าตัดมา
หญ้าตัดหญ้าตัดออกจาก แปลงหญ้าให้กิน
อ่า
ข้อกับข้อกวนบ้านนั่นเลยครับไม่คืออันนี้ละ
อ่า คอกเฮ็ดง่ายๆเด้อครับเด้อพี่น้องบ่ต้องไปลงทุนอิหยังหลาย
มีไม้อยู่ไหนอยู่ให้อยู่นะก็ตัดเอาไอ้เอารถ
ครับ
โอ้นี่นี่ตัวหนึ่งนอนอยู่พี่รักได้อยู่พี่ เอาไป
คอกแบบนี้เฮา เฮ็ดเบิดหลายปานใดซ้ำนี่
ถ้ามี เหล็กกับบลูซิ่งมันแพงนะครับ ผม เลือกประมาณสองหมื่น
ประมาณสองหมื่น
หรืออาจจะบ่ฮอดเพราะว่าไม่เจ้าของไม่ไม่ได้จดไว้
เอ่อ นี่แหละครับคน เลี้ยงงัวเป็นบ่ต้องแบบลงทุนนี่หยังหลาย ขายเอา กำไรอย่างเดียวเอ้าตัวนี้ เป็นหยังก็ตัวนี้
ตัวนี้เป็นเลือดผสมระหว่างงัวนมกับวากิว
เป็นเลือดผสมระหว่าง
หรือหรือแองหรือหรือไอแองกัสนี่แหละ แต่ว่าเป็นเลือดผสม
เลือดผสมบ่แองกัดกะ กะงัวนมบ่เรื่องใด
แมนแมน ไม่อาจจะเป็นวากิวกับแองกัสผสม ออกมาดำ
เฮาซื้อเขามาใหม่บ่หรือเป็นเอ่อ
งัวตัวนี้ซื้อมาครับ
เป็นงัวซื้อมาเนาะบ่แม่นงัวอยู่ในคอกเฮา
แมนอยากอยากลองเรียนงัวดำข้อซื้อเบิ่งนะ
เอองัวดำ ส่วนมากทั้งอันนี้เพิ่นก็สิเอิ้นแองกัสเนาะ
แองกัส
งัวดำ
อันนี้ไม่ออกคล้ายๆออกคล้ายๆวากิว
งัวดำ
งัวญี่ปุ่นงากิว
อ่า อ่า ซื้อมาหลายปานใดล่ะนี่
สามสิบแปด
สามหมื่นแปด
สามสิบแปดครับ
ถือเอ่อเป็นงัวแม่เนาะ
ถือว่าถือว่าหนักอยู่ถือว่ามาแพงอยู่
เป็นงัวแม่เนาะ
ว่าแม่ว่าแม่สาวได้หรือแม่สาวมา
กับ
ติดท้องนะหกเดือนแล้วครับหนึ่งก็เลย
ท้องคือกันบ่
ท้องคือกัน
เอาเขาใส่หยังไว้ตัวนี้
เอานี่ใส่บามัน บามัน ไอ้กลม
บามันของ
ของกรมบริษัท
ของกรมปศุสัตว์เขาเจ้ามาสมให้
แมนครับ
เท่าไหร่เขามาสมให้
รอรุ่นครับ
ฮะ
แต่ถ้าเขาคุยกันได้หกร้อยพันหนึ่ง
โอ้มันก็พอสมตัวซ้ำนี่ ก็ถือว่าคุ้มอยู่หรอกซื้อมาสามหมื่นกว่าสามหมื่นแปดเพราะว่าซื้อมาเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเนาะ
ติดทองแล้ว
อ่าติดท้อง
ก็ ลองรุ่นต่อไปครับ
ครับ เป็นแนวทางการพัฒนางัวในคอกในฟาร์มเพิ่นเด้อครับเด้อพี่น้อง บ่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นงัวงาม สูงใหญ่
แต่ว่าต่อ ต่อว่าต่อไปสิเล่นสายเนื้อครับ เพราะว่าใช้บ้านงามๆมันบ่นั่นแล้ว
อ่า เพราะว่า ย่านกระแสตก ย่านเจ็บเคียงว่าซั่นเพิ่นว่าเล่นเนื้อเป็นหลัก <laughs> อ่ะมีหยังสิฝากพี่ฝากน้องผู้เพิ่นอยากเข้ามาเลี้ยงงัวใหม่อยากเข้ามาในวงการนี้แหน่จังหน่อยครับ
ถ้าสิเลี้ยงงัวก็มือใหม่เนาะมือใหม่มือเก่าก็แปลงหญ้าครับสำคัญที่สุดแต่ผมก็ยังมีปัญหาเรื่องแปลงหญ้าครับ
อืม เอ่อแปลงยานี่ต้องมี
เราต้องมีต้องเอาให้เพียงพอ
อ่าสมมุติว่างัวเขามีจักตัว
มีสิบ
สิบตัวปลูก
ได้ขี้ไร่ต้องมีหญ้าหญ้าด่วนๆก็คือหญ้าลูซี่พวกหญ้าเนเปียนก็จะ สามสี่ไร่หรือหาไร่
สามสี่ไร่หาไร่เป็นอย่างต่ำเนาะ
แต่ว่าจะปลูกอย่างเดียวให้ปลูกหลายๆอย่างสินะ
เพราะหยังเพราะว่าหยัง
เบิดตัวนี้เอาตัวนี้เบิดตัวนี้เอาตัวนี้มันจะหมุนไปเรื่อย
อืมมันตั้งที่ทวงที่ทัน
ๆแมนแม่เวลาเขาฉุกเฉินเวลาฝนตกบ่ เขาก็ตัดตัวนี้ให้กินงานเร่งด่วน
อ่า
ก็มีฟางแห้งแน่ก็มีอาหารเสริมแน่สำหรับผม
อ่า
กิน ทำแน่ตอนละ
อ่า
แต่มีเกลือแร่กับหอยตะต้นตะเต้นก็ธรรมดา
เอาสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับ คุณ พี่ตายที่ให้ความรู้ให้ ข้อคิดเห็นต่างๆสำหรับ ผู้มือใหม่ที่สิเข้ามาเลี้ยงมาเล่นในวงการอันนี้ก็ได้ นะครับเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เครื่องกัดเฟียงผมเนาะผมใส่เมสซี่เป็นเมสซี่เฟอร์กูสัน เค หนึ่งสองศูนย์
อ่า
ตัวนี้เป็นก้อนใหญ่ครับเป็นบล็อกใหญ่ ห้าสิบสี่สิบผมสั่งตัดอยู่เก้าสิบ ก้อนละผมรับจ้างก้อนละสิบห้าบาท
คือเขามีเครื่องอัดเฟือง
แมนครับ
รับจ้าง
แมน
เอาให้เบอร์โทรด้วยครับเด้อบัดเพราะว่าช่วงนี้ ก็สิใกล้สิเกี่ยวเขาวเกี่ยวปลาแล้วผู้ใดอยากได้เฟือง ก็โทรมาหาเพิ่นครับเบอร์โทรครับ
ครับครับสนใจติดต่อนะครับเด้อศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าห้าหกสองสี่แปดสาม
ห้า เอาเอาไม่ดูหลง
ศูนย์แปดแปด
<laughs> อ่า
ห้าห้าหก
อ่า
สองสี่แปดสามซื้อตายครับ
ครับ คุณตายเนาะบ้านกุดนาขามนะครับเด้อ
ครับบ้านกุณขามครับ บ้านกุฎขามตำบลเจริญศิลป์อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร
อยาก บ่ว่าสิอยากมาเว้ามาคุยมาเบิ่งเกี่ยวกับงัวกับหยังอยากมาอ่าปรึกษาเพิ่นเกี่ยวกับเรื่อง เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังแหละครับเพราะว่าองค์ความรู้เพิ่นถือว่า เต็มครับ มีทุกอย่างที่สิตอบคำถามเขาได้ แล้วก็มีบริการรับอัดเฟืองพร้อมครับ ถ้าถ้าเป็นก้อนเฟืองสำเร็จรูปนี่ มีขายบ่ ถ้าถ้าอัดได้แล้วนี่ขายบ่
ส่วนมากผมบ่ค่อยเก็บครับบ่ค่อยได้เก็บไว้
อืมมีแต่
เพราะว่าของผมมันก้อนใหญ่เขาจะบ่ขายให้
เอ่อ
แต่เราเอาไว้กินนะคุ้มแต่ว่าเอาไว้ขายมันบ่คุ้ม สินะ
อ่าอ่าอ่า
ผมก็เลยว่าไม่ปั่นไม่ไว้แต่ปั่นพี่บ้านนอกเถอะคนละห้าก้อนสิบก้อนมันก็เบิดสินะ
อ่าส่วนมากก็มีแต่รับจ้างอัดเนาะ
แม่นครับ
ครับครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ครับผมครับผม